ก็สวัสดีครับ มาพบกับ Minecraft กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้ โอเค วันนี้ก็มาเริ่มเล่นต่อกันเลย เดี๋ยวนี้น่าจะเล่นได้ไม่นาน เดี๋ยวต้องเดินทางไปเป้าหญ้าต่อ เอาละ ระหว่างโหลดก็รอกันก่อน รอบที่แล้วเราหยุดอยู่ที่หน้า เอ่อ ทางลงสินะ เหว มีเหวอยู่ตรงนั้นนิดนึง โอเค ทางลงอยู่ไหนแล้วนะ อ้าว นี่น้ำ เอ๊ะ รอบก่อนไม่ใช่น้ำไม่ใช่เหรอ อืม เป็นบาดาลน้ำอะไรนี่นะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค โอเค ขอตัดไม้สักเพิ่มสักนิดก็แล้วกันนะ ไม้มีอยู่น้อยนิด ใช่ไหม สร้าง อ่า ขวานสักเล่ม อืม ตัดต้นไม้กันก่อน <laughs> โอเค น่าจะพอขึ้นเยอะละ โอเค ลงเหมืองกันดีกว่า ท็อตมีอยู่น้อยนิด อ่า โอเค ทางน้ำ จุ๊บ โอ้ย ขึ้นก่อน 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 ฮู้จุ โอเค ขึ้นดีกว่า ขึ้นดีกว่า เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย โอ้ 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 โอ้ยแหละ อืมฮึ สภาพนี้ไม่ควรลงมาก่อนนะ โอ้โห โอ้โห จะตายละ เรียบร้อย ไม่ควรลงเหมืองก่อนสินะ The worm เอาละ รอบแรก ตายเพราะ <laughs> อยู่ด้านนอกแล้วก็ไม่มีชุดเกราะ รอบที่สอง ตายเพราะลงเหมือง โอเค รอบนี้ เอ่อ create the world เอ้ยเดี๋ยว อืม Revisum class คืออะไร อ๋อ ใช้ M เงิน M นี่คืออะไรกับไอ้นั้นคืออะไร S on เหรอ อืม ใช้แต่ M กันคืออะไรนะ M นี่ก็คือ อ๋อ แปลงใช้เล่น เอาธรรมดาเถอะนะ หืม อ๋อ สองกับอันนี้ก็เคยโหลดมาลองดูนะ Marketplace เดี๋ยวก็ดูก่อนนะว่ามีตัวไหนบ้างที่ฟรี <laughs> นี่มันฟรีจริงเหรอเนี่ย <laughs> ใช้เหรียญนะ ไม่ได้ฟรี เอ่อ อืม ใช่ ฟรีดอม ฟรีอะไรต่างๆ แต่ไม่ใช่ฟรีจริงๆ โอเค หรือว่าต้องเขียนว่าศูนย์เนาะ โอ้ ก็ไม่มีจริง <laughs> Start free trial เหรอ นี่มันฟรีตรงไหนเนี่ย <laughs> ร้อยห้าสิบบาท สามสิบวัน แต่ก็ไม่เป็นไร เล่นปกติไปเถอะ โอ้ เสียงกระรอก เอาละ เราสร้างเวิร์มสามดีกว่า อันนี้คืออะไรบ้าง มัลติเพลเยอร์ อะ กดสร้างเลยเหรอ <laughs> เออ เอาเถอะ เล่นแบบปกติบ้างก็แล้วกัน ได้ตายแล้วจะได้ไม่ เอ่อ ต้องสร้างโลกใหม่ <laughs> คือก็แล้วกันรอบนี้ แต่สิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องหาเตียงดีกว่าจะได้เกิดตายและเกิดที่เตียงได้ โอเค รอบนี้เป็นหัวใจปกติ เอาละ เอาแบบปกติให้ผ่านก่อนก็แล้วกัน ชึบ อื้อหือ กระโดด โอเค ถือว่ากลับจู <laughs> กลับสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง เอาละคราวนี้เราสร้าง โอ้โห มีทางลงเลยเหรอ อ่า แบบนี้พอได้อยู่นะ มีแมวด้วย แต่ โอ้ ดี เกือบ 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 ความว่างๆสู่อันไกลโพ้นละ เกือบไปแล้ว อีกนิดเดียวก็ความว่างๆอันไกลโพ้นละ ก็คือตกลงไปด้านล่างหนึ่ง เอ็ก <laughs> แล้วก็เริ่มโลกใหม่ ไม่ใช่ แล้วก็เริ่มต้นที่ใหม่ อู้ เอ็กจริงด้วย คราวนี้ โอเค กดธรรมดาก่อนดีกว่า ทำไมได้ยินเสียงวิทย์นะเนี่ย อืม โอเค ไม่ได้คิดไปเองแล้วล่ะ มีเสียงจริงด้วย น่าอยู่ด้านมืดนั้นสินะ อ่า ขุดขุดขุด ทำไมแตะแล้วไม่ขุดเนี่ย <laughs> เฮ้ย แต่จริงไม่ขุด ขุดสิ อืม อ่า ขุดขุด เออ บางครั้งก็ไม่ได้อยากเดินก็เดินให้ <laughs> เออ แสดงว่าแถวนี้ต้องมีถ้ำใหญ่ๆแน่นอน เสียงดังแกรกๆๆอยู่ ด้านขวา ดูใส่หูฟังผิดข้างเนาะ ไม่รู้สิ น่าจะอยู่ด้านขวา แต่ก่อนอื่นทำทางขึ้นก่อนดีกว่า โอเค นี่คือทางลงไปด้านล่างภูเขานี้ ที่จะไม่ดังแอก <laughs> อู้ ด้านน้องมีของน่าสนอยู่ ฟักทอง โอเค เดี๋ยวเราลงไปดังแอกอีกรอบกันแล้วกัน อ้าว ไก่ทำไมโดนอะไรเนี่ย อ่า ขุดฟักทอง ขุด โอเค ทำไมถึงไม่ขุดล่ะ อืม บางครั้งก็รู้สึกว่าคุมยากเหมือนกันนะในมือถือ ส่วนตัวนี้เป็นถ้ำเหรอ มีฐาน โอเค ฐานเยอะเลยรอบนี้ ได้ยินเสียงแกะด้วย เดี๋ยวขอไปหาแกะแป๊บนึง ว้า โอเค เสียงมอนแถวนี้มี แกะอยู่ไหน มีงัว โอเค แกะมีตัวเดียวเหรอ อ่า โอเค ตัวเดียวก็ตัวเดียว เริ่มมืดแล้ว หืม มีแพนด้า มีอีกตัวหนึ่ง ขาดอีกชิ้น วัก เดี๋ยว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  เอ้ย อืม ทำไมพออยู่หน้าเหวแล้วชอบ เอ่อ อะไรเนี่ย เออ เอาละครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปของ Minecraft แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้ามาดูกันว่าจะตายไวหรือตายเร็วหรือเปล่า โอเค รอบนี้ไปก่อนนะครับ ไปครับผม